ถ้าพุทธพระแม่มันโอนมันก็ไหลลงพุทธพระแม่ไป เริ่มแรก
เขาสิมาประชาคมเขาก็มาบอกจังซั่น
เจ้ายางแห้งโพด ให้ผมสิเฮ็ดจังไดได้นี่
บอกก่อนบอกเขาที่แน่ที่หลายๆคนแน่ ตายว่าซั่น
โอ้ยเหม็นเหม็นเหม็นแห้งเหม็นแห้ง
เหม็นสุดยอดเลยล่ะในความเหม็นเนี่ย
เหม็นกลุ่มใส่กันเดือกๆนั่นมันบ่ไปใช้แล้วเอาอยู่ในนี้เลย
ครับ
ยาง
โรงงานยางพารา
โรงงานยางพาราครับ มันเฮ็ดให้ผมเดือดร้อนยาง น้ำยางไหลลงมากระทบผม ผมเฮ็ดหยังบ่ได้เลยนะให้ผมเป็นที่ทำกินของผม
สวนยางเสียหายเยอะไหมครับ
ประมาณ
ประมาณ
ทั้งหมดนั่น
10 กว่าไร่แล้ว
ไว้ แต่พวกยางเสียนี่10 กว่าไร่นะครับนี่ตามที่เห็นนี่
ไหมฮะ
ไม่เห็นเขาบำบัดอะไรเลย มันก็จะมีบ่ออยู่ค่ะบ่อประมาณ4 บ่อ แต่ว่ามันก็จะล้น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 ออกมา ปกติก่อนที่เขาจะสร้างโรงงานเขาบอกว่าเขาจะบำบัดรีไซเคิลเข้าไปทำงานน้ำอ่ะรีไซเคิลเข้าไปที่โรงงานของเขา แต่ไม่เห็นเขาเอาเข้าขึ้นไปเลย ไม่มีการส่งน้ำที่เสียนะเข้าไปเลย ก็แสดงว่ามันบำบัดไม่ได้มันก็ปล่อยทิ้งออกมาเลยค่ะ เป็นน้ำล้น เป็นน้ำล้นออกไปเลย
ออกไปด้วยไงฮะทีมันก็ไป ล้นบ่อล้นอะไรลงไป
ต้องไปดูบ่อเขาแล้ว
ว่ามันจะแก้เรื่องที่เก็บที่อะไรหรือเปล่าครับที่ไอ้นี่ที่สร้างใหม่
เวลาประชุมจะต้องเรียกผู้ที่เขาได้ใบนี้เขาประชุมเราก็ต้อง
ด้วยหลาย ๆ คนทั้งที่เดือดร้อนจริงก็ไม่ได้อยู่ด้วย
แมนคนที่เขา
เลิกไปก็อยู่เงินมันกับพ่ออยู่แล้วพ่ออยู่ไกลมันดมเต็มๆตำดม
วันก็เยอะนั่นแหละ มกราคมพาเนี่ยโอ้
จังไดบัดนี้หน้าอยู่นี่เฮ็ดจังไดบัด ก็ต้อง
ครับกลิ่นที่มันส่งกลิ่นไปรบกวนไอ้ชาวบ้าน
ทั้งน้ำเสียด้วย
ของชาวบ้านที่มันกลิ่นเหม็นน้ำเสีย
น้ำเสีย ครับ
ทางสหกรณ์ก็หารือกันแล้วว่าจะ ทำไอ้บ่อบำบัดไม่ให้ไปลงไปที่ไอ้ของคุณพ่อสมัยไปรบกวนของคนอื่นบ้างนะ แล้ว กลิ่น ที่ มันมีกลิ่น บางท่านก็บอกว่ามีกลิ่นเหม็นไหมก็คิดว่าจะหาอะไรล่ะ หาท่อมาต่อให้มันขึ้นไปสูงๆ
ไกลไกลทั้งอื่นบอกว่าไงว่าไกลกว่านี้อีกบอก
แต่ว่าจะทำได้หรือไม่ก็ยังไม่รู้ยัง
ว่าที่เฮา
ให้ดูทุนก่อน
เพราะอะไรครับ
เฮ็ดต่อขึ้นไปมันก็สิผลกระทบกับสิกว้างกว่านี้ได้
เพราะไม่มีทุน พูดกันง่ายๆ ยางที่ซื้อมานี่เอามากองไว้นี้ ขายมันก็ไม่ได้ราคา
อืม
ถ้าทำไม่ได้กำไรก็เลิกทำ
ครับ
<laughs> ของ
เห็นมันสิเศร้าเหม็น
ลงไปนี่มันมียางอยู่ที่กองไปดูหรือยังไง
ไปดูแล้วครับผม
นั่นแหละเขาออกไป
ที่เขาเอาน้ำฉีดลงนั้นใช่ไหมครับ
ครับ
อ๋อทำให้มีกลิ่นออกมากินน้ำกรดหรือเปล่าครับท่านประธาน
ผม กินน้ำกรดครับ
อ๋อครับ